สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาบอกวิธีไปซื้อลูกธนู Hunting กับลูกธนู Elven นะครับ ให้เราเริ่มที่เข้าไปในอีเดนก่อน ลูกธนูเนี่ยมันจะขายอยู่ที่หมู่บ้านโมล่านะครับ ที่ New World ให้เราคุยกับแมวตัวนี้ ถ้าเรามาครั้งแรกเนี่ย เขาจะให้เราจ่ายเงินนิดหน่อยนะครับ เรามาคุยกับแมวนะครับ แล้วเลือกอันที่2ลุยกันเลย เลือกไปโลกอื่นกันเลยนะครับ เดินลงมาด้านล่างนะครับ เลือก teleport ตัวนี้ แล้วก็เลือกใกล้ๆ Splendid จ่าย 10,000 นะครับ เลือก teleport เหมือนเดิม แล้วก็เลือกไปทางเข้าโมล่าวิลเลจ ทีนี้ให้เลือกคุยกับ Small Hole ตรงนี้ เลือกก๊อกๆนะครับ ทีนี้เราจะมาถึงที่หมู่บ้านโมล่าแล้วนะครับ ให้เดินมาตรงนี้ คุยกับ True Dealer เขาจะมี Elven Arrow กับ Hunting Arrow ขาย ถ้าเอาพ่อค้าแม่ค้ามา DC เนี่ยจะเหลือลูกละ 7 เซนีนะครับ ลองซื้อสัก 500 แล้วก็ข้างๆจะเป็น NPC ทำซองธนูนะครับ เลือกตามประเภทของลูกธนูได้เลย ทีนี้เราก็จะได้ซองธนูมาแล้ว ถ้าสมมุติว่ามาซื้อทีละเยอะๆ แล้วน้ำหนักมันเกินให้ขึ้นไปข้างบนจะมีที่เก็บของอยู่ ตรงนี้นะครับ โอเค ที่เก็บของนะ วิธีกลับก็กด B-Wing หรือว่าจะกลับทางเดิมก็ได้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ สวัสดีครับ